เสาหลักกม แปดเก้าศูนย์ สามดินแผ่นดินสามถิ่นโขงงาม สามเหลี่ยมทองคำ สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับสู่สปป.ลาวนะครับวันนี้ผมนั่งเรือ จากสามเหลี่ยมทองคำนะครับ ชม สามประเทศนะครับ พม่าลาวไทยนะครับ แล้วก็มาขึ้นฝั่งทางประเทศลาวตรงนี้นะครับ นี่นะครับแม่น้ำโขงฝั่งสปป.ลาวนะครับ อันนี้โป๊ะขึ้น นะครับมาที่สปป.ลาวนะครับเรือก็จะมาจอดรอตรงนี้นะครับประมาณสามสิบนาทีนะครับ ที่นี่ในฝั่ง ของแผ่นดินสปป.ลาวนะครับ ผมมาเที่ยวที่สามเหลี่ยมทองคำนะครับ ก็เหมา เรือนะครับแปดร้อยบาทนะครับ พาชม แม่น้ำโขงบริเวณสามเหลี่ยมทองคำนะครับแล้วก็มาขึ้นฝั่งที่ แผ่นดินลาวตรงนี้นะครับเสียค่าขึ้นนะครับคนละห้าสิบบาทนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินดูว่าเขามีขายของที่ระลึกอะไรบ้างนะครับ บริเวณ แผ่นดินลาวตรงนี้นะครับ มีภาษาลาวภาษาจีน ภาษาอังกฤษ ดูเหมือนร้านตอนนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรเปิดนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจนะครับ ร้านอาหารเมื่อกี้นะครับก็ มีคนแค่นิดเดียวนะครับคนส่วนมากก็ นั่งเรือ ชมวิว รอบแม่น้ำโขงนะครับแล้วก็มาขึ้นฝั่ง ตรงนี้ก็มีขายของที่ระลึกนะครับแค่นั้นเองนะครับ ดูทำเป็นร้านรวงน่าสนใจมากนะครับแต่เหมือนกับเป็นที่รกร้างนะครับข้างใน ในทางฝั่งนี้ก็จะมีคนคึกคักหน่อยนะครับ เมื่อกี้นะครับก็ดูบรรยากาศรอบๆมาไม่ได้เข้าไปใกล้ชิดอะไรมากมายนักนะครับ คนขายส่วนมากก็พูดภาษา น่าจะเป็นชนเผ่านะครับเราก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ ลงเรือมาแล้วนะครับก็ดูนะครับแม่น้ำโขง ฝั่งของประเทศไทยนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ของสปป.ลาวนะครับอันนี้เป็นที่ของประเทศจีนนะครับ ที่เขาเช่านะครับสร้างเป็นคาสิโนนะครับชื่อคิงโรมัน เรือมาส่งที่ท่า ของฝั่งไทยแล้ว โอ้ อยู่ฝั่งไทยแล้วนะครับคุณผู้ชมเนี่ย พระพุทธรูปองค์ใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่ตรง เหนือสุดแดนสยามนะครับสามเหลี่ยมทองคำนะครับ แม่น้ำโขงฝั่งโน้นเป็นฝั่งสปป.ลาวนะครับ ส่วนทางไปตรงไปตรงนั้นเลยนะครับ ของพม่านะครับ นี่หน้าหนาวนะครับแต่ก็อากาศร้อนนะครับ
ซึ่งไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยไปเซ็นตั้งเฉย
ช้างใหญ่ช้างเผือก แหล่งท่องเที่ยวนะก็ขายของกิน ผลไม้สดๆกาแฟน้ำดื่ม เสื้อผ้าของที่ระลึก เนี่ยรูปปั้นนี่เป็นของ ศิลปะพม่านะครับ พญานาคราช ช้างพระพิฆเนศ นี่ป้ายนี้นะครับ เสาหลักกม แปดเก้าศูนย์ สาม ดิน สามดินแผ่นดินสามถิ่นโขงงาม สามเหลี่ยมทองคำ เนี่ยตรงแม่น้ำโขงนะครับ สามเหลี่ยม ทองคำนะครับ นี่นะครับ เขาทำมุมไว้ให้ดูนะครับ thailand อยู่ข้างหน้าเรานี้ ฝั่งซ้ายมือนะครับ myanmar นะครับฝั่งขวามือนะครับ laos นี่นะครับจุดชมวิวนะครับ สามเหลี่ยมทองคำนะครับ กรมการท่องเที่ยวกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา เนี่ยป้ายตรงนี้นะครับ จะเห็นรูปชัดเจนนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าขอบคุณครับ See you next time. Bye bye.